วิธีอุ่นข้าวเหนียวในไมโครเวฟให้นุ่มอร่อยเหมือนซื้อใหม่ หลายคนคงเจอปัญหากินข้าวเหนียวแล้วไม่หมดใช่ไหมคะ พอนำเข้าตู้เย็นก็ปรากฏว่าไม่ว่าจะช่องแช่ธรรมดาหรือว่าช่องแช่แข็ง พอนำออกมาก็แข็งเป็นก้อน พอเอาข้าวเหนียวอุ่นด้วยไมโครเวฟทีไรก็ได้ข้าวเหนียวแข็งทุกทีใช่ไหมคะ แล้วจะทำยังไงดีล่ะคะ กลับมาทำให้ข้าวเหนียวมันนิ่มได้เหมือนเดิม วันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆค่ะ เดี๋ยวฝ้ายจะแบ่งปันให้นะคะสำหรับตัวช่วยแค่มีไมโครเวฟเครื่องเดียวเท่านั้นเองค่ะ เราก็สามารถได้ข้าวเหนียวนุ่มอร่อยได้เหมือนใหม่เลยนะคะ วิธีการง่ายๆเลยค่ะ วิธีแรกก็คือนำข้าวเหนียวใส่ในภาชนะทนความร้อน แล้วนำเข้าไมโครเวฟ จากนั้นเติมน้ำเปล่าลงในถ้วยหรือแก้ว แล้วนำไปวางคู่กับข้าวเหนียว แล้วอุ่นด้วยไมโครเวฟประมาณ 1-2 นาที หรือจนข้าวเหนียวนิ่มนั่นเองค่ะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งให้นำข้าวเหนียวมาใส่ในภาชนะทนความร้อน พรมน้ำลงบนข้าวเหนียวเลยค่ะ สักเล็กน้อยก็พอนะคะ จากนั้นก็อุ่นด้วยไมโครเวฟประมาณ 1 นาที พอครบเวลาก็นำข้าวเหนียวออกมาพลิกอีกด้านหนึ่ง พรมน้ำเล็กน้อย แล้วนำเข้าไมโครเวฟอีกประมาณ 30 วินาทีค่ะ การอุ่นข้าวเหนียวในไมโครเวฟถามว่าต้องใช้เวลากี่นาที ขึ้นอยู่กับกำลังไฟและวิธีการที่ใช้อุ่นนะคะ อาจจะเริ่มต้นที่กำลังไฟน้อยๆ ก่อนสักประมาณ 300-400 วัตต์ อุ่นประมาณ 30-45 วินาที หากยังแข็งอยู่ให้นำกลับเข้าในไมโครเวฟอีกครั้ง แต่หากใช้กำลังไฟสูง ใช้เวลาประมาณ 20-30 วินาทีเท่านั้น อุ่นข้าวเหนียวในไมโครเวฟใช้ไฟเท่าไหร่ หากเราจะอุ่นข้าวเหนียวในไมโครเวฟล่ะ ถามว่าจะต้องใช้ไฟเท่าไหร่ แน่นอนค่ะว่าหากเราต้องการอุ่นข้าวเหนียว ควรใช้ไฟประมาณ 800 วัตต์ หรือใช้ไฟแรงสุดหรือไฟกลาง เพื่อให้ข้าวเหนียวร้อนระอุทุกเม็ดนะคะ วิธีการอุ่นข้าวเหนียวในถุง ถ้าเราต้องการอุ่นข้าวเหนียวในถุง ควรใส่ถุงพลาสติกที่สามารถเข้าไมโครเวฟได้นะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้ว เขาก็จะมีสัญลักษณ์ microwave safe หรือ microwave able หรือว่าถุงที่ทำจากพลาสติก PP ก็ได้ เนื่องจากว่าจะทนความร้อนได้ประมาณ 100 ถึง 120 องศาเซลเซียส แต่ถ้าหากใช้ไฟแรงกว่านี้ แนะนำให้เปลี่ยนใส่ชามแก้ว หรือชามเซรามิก ทนความร้อนสูงจะดีกว่านะคะ รู้แบบนี้แล้วแล้วก็เวลาซื้อข้าวเหนียวมาแล้วกินไม่หมดก็ใช้วิธีตามที่บอกไว้ จะได้ข้าวเหนียวที่นุ่มอร่อยเหมือนซื้อใหม่เลยนะคะ